วันนี้เราจะมาดูวิธีการเปิดเครื่องใช้งาน UPS รุ่น EA เก้าร้อย จี สี่ ขนาด หก kVA และ สิบ kVA หนึ่ง เฟสกันนะครับ เมื่อเราทำการต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการต่อสายโหลดเข้าที่หลังเครื่องนะครับ ซึ่ง UPS รุ่นนี้จะเป็นแบบ terminal นะครับ ด้านหลังเครื่องก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรง terminal สายไฟเข้าแล้วก็สายไฟออก แล้วก็แบตเตอรี่ต่อนอกนะครับ จะอยู่ใน cover ซึ่งเราต้องถอด cover ออกก่อน ก็จะมีน็อตอยู่ สี่ ตัวนะครับ เราก็ทำการถอดน็อตก่อน ก็เปิด cover ออกนะครับ ก็จะเห็น terminal มีทั้งหมด เจ็ด terminal นะครับ ก็จะมีชื่อบอก terminal แรกนะครับ ก็เป็น ground terminal ถัดมา สอง คู่นี้ก็จะเป็นไฟเข้านะครับ เป็น L กับ N ตาม nameplate เลยนะครับ ถัดไปนะครับ อีกสอง terminal นี้ก็เป็น terminal output นะครับ เป็น N กับ L นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น terminal ของแบตเตอรี่บวกกับลบนะครับ อันนี้เอาไว้ต่อกับแบตเตอรี่ด้านนอกนะครับ ซึ่งเคสนี้เราใช้แบตเตอรี่ภายในในเครื่องเราไม่ต้องต่อ ทีนี้เราก็จะมาต่อสายไฟด้านขาเข้าของเครื่องนะครับ ก็คือตรง terminal นี้ input นะครับ terminal จะเป็นแบบหางปลานะครับ เราก็ทำการถอด แล้วใส่สาย L กับ N ขั้วให้ดีนะครับ เราก็ใส่เข้าไป นี่ผมใส่สีแดงเป็น L นะครับแนะนำนะครับหางปลาที่ใช้เนี่ยแนะนำเป็นขีดหกนะครับ ใหญ่ๆเกินขีดหกนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้ ที่ผมต่ออยู่เนี่ยจะเป็นสายเบอร์สิบหกนะครับ ผมก็ใช้หางปลาสิบหกขีดหกครับ ผมก็ต่อสายไฟด้านขาเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสายไฟนะครับที่แนะนำนะครับสำหรับขนาด หก kVA เราจะแนะนำสายไฟไม่ต่ำกว่าเบอร์สิบนะครับ เพราะว่ากระแสไฟด้านขาเข้าเนี่ย maximum จะอยู่ที่ สามสิบหก แอมป์นะครับ กระแสไฟด้านขาออกจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แอมป์ ส่วนขนาด สิบ kVA นะครับ กระแสไฟด้านขาเข้าจะอยู่ที่ หกสิบ แอมป์นะครับ maximum สูงสุด ส่วนด้านขาออกจะอยู่ที่ สี่สิบห้า แอมป์แนะนำให้ใช้สายไฟเบอร์ สิบหก นะครับ สายไฟก็ที่ใช้กันอยู่ก็จะเป็นสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง หรือ ที เค ดับเบิลยู นะครับ หรือ ไอ อี ซี ศูนย์สอง หรือสายฝอยนะครับ ใช้ตามที่ผมแจ้งไปเป็นสายทองแดงนะครับ หรือจะเป็นสายชนิดอื่นก็ได้นะครับ เป็นเช่น วี ซี ที หรือพวกสาย ซี วี นะครับครับ ทีนี้เราก็จะมาต่อ สายไฟด้าน output นะครับ ไปที่โหลดกัน ต่อเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมใช้สว่านทีนี้ผมก็ใช้ไขควงมาย้ำอีกทีนะครับว่ามันแน่นหรือเปล่า โอเคครับ แน่นแล้ว ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมต่อสายกาวที่ terminal ground ด้วยนะครับ เพราะเรื่องความปลอดภัยนะครับเกิดมีไฟรั่ว เวลาเราจับโดนโครงหรืออะไรจะได้ไม่ดูดนะครับ terminal นะครับ ใส่ใหญ่สุดได้ถึงสายเบอร์ ยี่สิบห้า นะครับ หางปลาใส่ได้ใหญ่สุดก็คือ ยี่สิบห้า สำหรับ terminal ของ UPS ขนาด หก kVA และ สิบ kVA ครับ ทีนี้ผมต่อสายเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็มีสายไฟเข้า สอง เส้น L กับ N แล้วก็กาวเส้นหนึ่งนะครับ สายไฟออก L กับ N เหมือนกันนะครับ ต่อไปที่โหลด ผมต่อสายเสร็จแล้วก็ขันให้เรียบร้อยแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะไป on breaker เพื่อจ่ายไฟมายังเครื่องนะครับ พอจ่ายไฟมาแล้วนะครับ เรามาวัดไฟที่ terminal ด้านหลังดูนะครับ ไฟมาหรือยังก็วัด L N นะครับตอนนี้ได้ ส สองร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ โวลต์นะครับ โดยประมาณ แล้วก็วัด L กับ กาว แล้วก็ N กับ กาวต่อนะครับ L กับ กาวก็ต้องได้เท่ากันนะครับ กับ สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์ แล้วก็ N กับ กาวก็ต้องเป็น ศูนย์ โวลต์นะครับ ทีนี้เราก็ปิด cover ไว้เหมือนเดิม นี้เราจะมา on เครื่องกันนะครับ ก็เบรกเกอร์ก็จะมีด้วยกัน สี่ ตัวนะครับ เราก็จะ on bypass ก่อนแล้วก็ input พร้อมกันนะครับ อ่า bypass แล้วก็ input ครับ รอสักครู่นะครับ จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับ แล้วหน้าจอก็จะติด อ่า นี่พัดลมทำงานแล้วนะครับ หน้าจอก็จะติดขึ้นมานะครับ ตอนแรกหน้าจอจะขึ้นคำว่า standby ก่อนนะครับ โดยรุ่น หก kVA และ สิบ kVA โมเดล EA เก้าร้อย จี สี่ นี้นะครับ เครื่องมันจะ on เองโดยอัตโนมัตินะครับ โดยเครื่องจะทำการ sync แล้วก็จะเปลี่ยนจากโหมด standby ไปเป็นโหมดออนไลน์เลยนะครับ โดยไม่ผ่านโหมดบายพาสนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตไฟ LED ที่หน้าเครื่อง ตอนแรกที่กระพริบกระพริบเนี่ยก็จะเป็นติดไม่กระพริบแล้วนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นคำว่าออนไลน์นะครับ ก็จะโชว์ output ออก สองร้อยยี่สิบ ตอนนี้เรายังไม่ on breaker output นะครับ ให้เครื่องมัน on จนโหมดออนไลน์ก่อนนะครับ เราถึงจะ on output นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก่อนที่เราจะ on breaker output อ่ะ ให้เราปิดโหลดไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการกระชากนะครับ ก็ปิดโหลดปิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ on breaker output ได้เลย ทีนี้ผมก็จะมา on breaker output เพื่อจ่ายไฟไปยังโหลดนะครับอ่า on output ครับ ตอนนี้นะครับไฟก็ไปที่โหลดแล้วนะครับ ก็มาสังเกต LED ที่อยู่ด้านบนของจอนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ดวงนะครับ ในสภาวะออนไลน์หรือปกติเนี่ยไฟ LED สีเขียวจะติดแค่ดวงเดียวนะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอขึ้นคำว่าออนไลน์ แล้วก็ช่องตรงกลางจะขึ้นแรงดันด้านไฟขาออกนะครับ หรือ output นะครับ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สี่สิบเก้าจุดเก้า เฮิรตซ์นะครับ เราสามารถกดซ้ายหรือขวาเพื่อดูค่าต่างๆได้นะครับผมกดไปทางขวาดูนะครับ กดแล้วปล่อยดังจะมีเสียงดังติดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแรงดันไฟเข้านะครับ ด้านบายพาสนะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์ สี่สิบเก้าจุดเก้า เฮิรตซ์นะครับ ด้านล่างก็จะบอกว่าค่านี้เป็นค่าของอะไร อันนี้ก็คือเป็นไฟของบายพาสนะครับกดไปอีก อันนี้ก็จะเป็นโหลดนะครับที่เราต่อใช้งานอยู่ ตอนนี้โหลดผมยังไม่ได้ on นะครับ มันก็เลยขึ้น ศูนย์ ศูนย์ kVA กดไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น U สามจุดหนึ่ง ยี่สิบหก องศา อันนี้เป็นอุณหภูมิของตัวเครื่องนะครับ ด้านในนะครับ กดไปอีก อันนี้ alarm ขึ้นศูนย์หมดเลย ซึ่งตอนนี้มันไม่มี alarm นะครับ ถ้ามี alarm ไฟตรงเครื่องหมายตกใจตรงนี้จะติดแล้วก็พริบนะครับ กดไปอีกนะครับ อันนี้จะเป็นไฟ input นะครับ ก็จะขึ้น สองร้อยยี่สิบเจ็ด โวลต์ที่ประมาณ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะ ห้าสิบจุดศูนย์ กดไปอีก อันนี้ก็จะเป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด โวลต์ ตอนนี้แบตเตอรี่ยังชาร์จไม่เต็มนะครับ เพราะว่าขึ้นแค่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ แบตก็เลยยังชาร์จไม่เต็ม ไปอีก อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงจำนวนแบตเตอรี่นะครับ ว่ามีกี่ลูก เราต่ออยู่ที่ สิบหก ลูกนะครับ ก็จะกลับมาหน้าจอหลักจนมาถึงหน้าจอเดิมนะครับ ด้านบนหน้าตาก็จะคล้ายๆกับรุ่น หนึ่ง เค สอง เค สาม เค นะครับ บนซ้ายก็จะมีขีดของโหลดนะครับ มีจะมีอยู่ ห้า ขีด ซึ่งตอนนี้มันสว่างทุกขีดเลยเพราะว่ายังไม่มีโหลดต่ออยู่ แล้วตรงกลางนี้เป็นรูปพัดลมนะครับ บ่งบอกถึงสถานะพัดลมว่ามันทำงานอยู่ปกติ อ่า ด้านขวาบนก็จะเป็นขีดของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สี่ ขีดนะครับ ก็คือขีดละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการ off นะครับ เราก็จะ off เหมือน หนึ่ง เค สอง เค สาม เค นะครับทำเหมือนกันเลย ก็จะเป็นการกด ปุ่มตรงกลางและปุ่มด้านขวามือพร้อมกัน จะสังเกตว่ามันจะเขียนคำว่า off ระหว่างปุ่มตรงกลางและปุ่มขวามืออยู่นะครับ ให้เรากดค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีจนมันดังติ๊ดนะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ติ๊ดแล้วครับ นี่ มันก็จะไปบายพาสนะครับ สังเกตตรง ด้านล่างจอมันจะเขียนว่า bypass แล้วก็ไฟ LED ดวงที่สามนะจะติดสีส้มขึ้นมา แล้วก็ไฟ LED สีเขียวดวงที่หนึ่งจะกลับ อันนี้คืออยู่ในโหมดบายพาสแล้ว โหมดบายพาสก็คือไฟเข้ามาเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้นนะครับ โดยไม่ผ่านตัวเครื่อง ไฟเข้าแล้วก็ออกไปเลย เป็นนี่แหละเขาเรียกบายพาสนะฮะ ถ้าไฟดับโหลดก็ดับตามนะครับ จะไม่มีการสำรองไฟ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วก็กดดูค่าเนี่ย ถ้าเราจะ on แล้วก็กดปุ่มกลางกับปุ่มด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นคำว่า on อยู่ตรงกลางนะครับ ก็กดค้างไว้เหมือนเดิม สองถึงสาม วินาทีจนดังติ๊ดนะฮะ จะสังเกตไฟ LED ที่กระพริบสีเขียวดวงแรกนะครับ ก็จะไม่กระพริบแล้วนะ แล้วไฟสีส้มสัญลักษณ์บายพาสเนี่ยก็จะไม่ติดแล้ว ก็จะเหลือไฟสีเขียวแค่ดวงเดียวเท่านั้น ถ้าเราจะมาจำลองเหตุการณ์ไฟดับดูนะครับ ผมจะ off เบรกเกอร์ด้านหลังเครื่องนะครับ ผมจะ off เบรกเกอร์ input แล้วก็เบรกเกอร์บายพาสดู off เบรกเกอร์บายพาสครับ เบรกเกอร์ input ครับ เรียบร้อยครับ เครื่องก็ยังติดอยู่นะครับ แต่ว่าไฟ LED ดวงที่สอง สีส้มก็คือไฟสถานะแบตเตอรี่นะครับ จะติดขึ้นมา แล้วก็ไฟ LED ดวงที่สาม ไฟสถานะของบายพาสนะครับ ก็จะติดขึ้นมาแต่ว่าจะกระพริบ แล้วก็จะมีไฟ LED ดวงที่สี่ สีแดง ซึ่งเป็นสถานะ alarm นะครับจะเป็นเครื่องหมายตกใจเนี่ยก็จะติดกระพริบขึ้นมา แล้วหน้าจอจะขึ้นคำว่าแบตนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในโหมดของแบตเตอรี่จ่ายไฟอยู่ แล้วก็จะมีเสียง buzzer นะครับ ดังเตือนตลอดเป็นระยะระยะ แล้วก็กดซ้ายดูได้เลย จะสังเกตว่าไฟบายพาสนะจะเป็นศูนย์โวลต์แล้วเพราะไฟมันดับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็จ่ายอยู่ โหลดก็ไม่มีเหมือนเดิม อุณหภูมิ alarm ก็จะขึ้นนะครับ เนี่ยเป็นโค้ด alarm สอง สาม สอง สาม สี่ สอง สาม ห้า แล้วก็สองสองศูนย์นะครับ จะมีอยู่โค้ดอยู่สามตัวที่ขึ้นมา แล้วก็ไปกดเปิดดูคู่มือนะครับ ว่าแต่ละโค้ดหมายถึงอะไร อ่า อันนี้ก็เป็นแรงดันของ Input นะครับ แล้วก็ความถี่ครับ อันนี้ก็เป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็จำนวนแบตเตอรี่ กลับมาหน้าจอหลักเหมือนเดิมนะฮะ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์ไฟกลับมานะครับ จะโดยการ on breaker bypass และ breaker input on bypass on input รอสักครู่นะครับ อ่า เครื่องก็จะกลับมาปกติละ ไม่มีเสียง alarm ดังแล้วนะครับ แล้วไฟ LED ทั้งหมดก็จะหายไปจะติดแค่ดวงเดียวคือดวงแรกนะครับ สีเขียว อันนี้คือสภาวะปกติ หน้าจอจะขึ้นคำว่าออนไลน์อ่ะทีนี้เราจะมาจ่ายโหลดกันนะครับ โดยผมเตรียมโหลด dummy load เป็นโหลดความต้านทานนะครับ หรือโหลด R นะขนาดมันจะมีอยู่สอง step โหลดตัวนี้จะมีขนาด สองพันห้าร้อย วัตต์และ ห้าพัน วัตต์ เดี๋ยวผมจะลองเปิดที่ สองพันห้าร้อย วัตต์ดูก่อนนะครับ เรามาดูแรงดันและกระแสกันว่าจะขึ้นเท่าไหร่แล้วก็มาดูที่หน้าจอ อันนี้เป็น มิเตอร์วัดแรงดันและกระแสนะครับ ของด้าน output นะครับ เตรียมไว้นะ ผมยังไม่ได้เปิดโหลดนะตอนนี้ แรงดันด้าน output อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์นะ แล้วก็กระแสอยู่ที่ ศูนย์ แอมป์อ่าผมจะลองเปิดโหลดไปที่ สองพันห้าร้อย วัตต์ดูครับ จะขึ้นเท่าไหร่ อ่า เปิด step แรกพัดลมก่อนละ สองพันห้าร้อย วัตต์ อ่า จะสังเกตนะครับ แรงดันก็จะตกมานิดนึงนะครับ พอมีกระแสไหลนะครับ กระแสจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ตัวเครื่องนะจะจะสังเกตว่าจะมีเสียงพัดลมเนี่ยดังขึ้นนะครับ เพื่อระบายความร้อน จ่ายได้สบายๆนะครับ สิบเอ็ด แอมป์ เพราะว่าพิกัดของเครื่อง หกเค เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แอมป์ครับ output มาดูที่หน้าเครื่องนะครับ ที่หน้าเครื่องก็จะขึ้นอยู่ที่ สองจุดสี่ สองจุดห้า นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วโหลดเนี่ยเป็นเป็นโหลด R นะครับ หรือโหลดความต้านทานอ่ะ power factor จะเป็น หนึ่ง จะสังเกต kVA และกิโลวัตต์เนี่ยจะเท่ากันเลย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ต่อ อี พี หน้าครับ ถ้าอยากให้เรานำเสนอตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ